สวัสดีค่ะ กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้สาวดาพากินพาแซ่บสิพามากินนี่จ้า มื้อนี้มาแบบเป็นแบบเค็มๆ แหน่จักหน่อยพี่น้อง <laughs> กินเจจ้า อาหารเจจ้าพี่น้อง กินเจแต่รสชาติอาหารไม่เจนะจ๊ะ นี่จ้าพี่น้อง มีขนมจีนจ้า ขนมจีนจ้า ขนมจีนเจ ไส้กรอกอีสานเจ คั่วกลิ้งราดข้าวเจจ้ะ แล้วก็นี่จ้ะ อิหยัง ไก่ป๊อปเจทอดคั่วพริกเกลือจ้ะ แกล้มกับผักจ้ะ มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินมาแซ่บนำกันจ้า มาจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้า ขออนุญาตเติมน้ำยาขนมเส้นอีกก่อน นี่จ้ะ มันเป็นจั่งซี้จ้ะ นี่ ยั่วๆ จ้ะ แซ่บพี่น้อง แซ่บคือกันเลยจ้ะ กับน้ำยาขนมเส้นนั่นธรรมดา ข้อยมักน้ำหลายๆ สุด มาเด้อจ้า แฟนคลับสุหม่องสุบ่อน อันนี้ก็เป็นผัก แล้วแต่ไผสิใส่ โอ้ ข้อยคิดยากเลยพี่น้อง <laughs> ข้อยสิกินแนวใดเนาะ ข้อยย้านมันเหี่ยจ้า งานอดิเรกข้อยนั่นล่ะจ้า งานเหี่ยนี่ <coughs> ขออนุญาตจัดแจงก่อน ช้อนก็คือเลอะโพดโพ เช็ดจักบาดก่อนพี่น้อง มาจ้า ขนมจีนยั่วๆ จ้า โอ้ เผ็ด รสชาติจัดจ้านพี่น้อง ครับ ลองขัวกิน แซ่บจ้ะ มีแต่แนวเผ็ดๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง รสชาติคือกันเลยจ้ะ กับหนังไก่ เม็ดกระถิน แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ลางคนเพิ่นก็สิว่า อาหารเจกับซ้ำอาหารเจล่ะเนาะ มันสิแซ่บหยังเลย บ่ได้จ้ะ แซ่บจ้ะ บ่เหม็นบ่หยังจ้ะ คือจั่งแบบรสชาติปกติ แซ่บ น้ำยาขนมจีนแซ่บ ข้าวก็แซ่บจ้ะ คั่วกลิ้ง รสชาติแบบจวดจ๊าดแฮงพี่น้อง จัดจ้าน จักสิกินอีหยังพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อ มึงนะ ไส้กรอกอีสาน แซ่บ ขออนุญาตนะจ๊ะพี่น้อง มันเผ็ดอะ เป็นหยังข่อยจั่งว่าแซ่บอะติ ร้านประจำข่อยคือเก่าจ้ะ ร้านประจำอีกแล้วก็สิว่า ร้านประจำอีหลีแล้วพี่น้อง ผู้ใดก็มีร้านประจำเนาะจ้ะเนาะ ถ้าบ่แม่นร้านประจำเราก็บ่กล้ากินดอก เผ็ดพี่น้อง เผ็ดอีหลีเลย โอ้ย ข่อยบ่ไหวละ เดี๋ยวหาตัวซอยก่อน นี่ เผ็ดข่อยเว้ย เละจ้ะ ขนาดน้ำยาเจก็ยังเผ็ดเนาะ บ่น่าเชื่อ บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ เขาเจ้าว่า นี่ก็เผ็ดด้วยเนี่ย โอ้ย ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ โอ้ย น้ำมูกไหล ข่อยเผ็ดข่อยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็โจ้ยนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เผ็ดอีหลีหรอจ้ะ เดี๋ยวสิไปกินต่อจ้ะ แวะมาทักทายพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะ สาวดาพากินพาแซ่บขอบคุณนะจ้ะเด้อ ที่แฟนคลับ FC ใหม่ FC เก่าเข้ามากดติดตาม แล้วก็เข้ามารับชมเบิ่งคลิป ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจจ้ะ สาวดาสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้สาวดาขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ